ปลดเมื่อไหร่นะครับที่ผ่านมาองค์กรอิสระกกตติดคุกผมเรียนย้ำหลายครั้งปีห้าแปด ห้าเก้าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันยึดอำนาจเมื่อไหร่ฟันธงกันเลย นะมีองค์กรอิสระติดคุกแน่นอนคราวที่แล้วติดคุกกันไปชุดหนึ่งแล้วฮะมาดูรอบนี้จะเป็นยังไงแต่เรื่องของการยึดทรัพย์ทักษิณเป็นไปตามกฎหมายนะครับตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมนะครับซึ่งมีการวิ่งเต้นไหมก็ดูเรื่องถุงขนมแล้วกันมี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องราวที่บนโซเชียลมีเดียมีการไปสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลพืชมงคล นะครับว่ามีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ทักษิณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กดินนะครับมีคำสั่งให้ยึดอำนาจทักษิณชินวัตรและยึดอำนาจทักษิณเป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งยึดทรัพย์ด้วย
ที่การคมช
อืม
ให้ล้างบางตระกูลชินวัตรทั้งทรัพย์สินและการเมือง ให้ยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมด
อืม
ถ้ายึดทรัพย์กันแบบนี้นะรัฐบาลนี้จะถูกหาว่าเป็นทรราชดีไม่ดีเจ๊งหมด เมื่อยึดทรัพย์โดยคำสั่งอำนาจปฏิวัติไม่ได้เนี่ยก็เลยตกลงกันว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง อย่างน้อยเมื่อจะตั้งศาลพิเศษทั้งทีเนี่ยก็อย่าให้ใครเขาด่าว่าได้ว่าไอ้พวกจันไรเนี่ยมันตั้งคนที่จะมาล้างบางเขาหาความยุติธรรมไม่ได้ อย่างน้อยอย่างจะเถียงได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยยุติธรรมนะ
อืม ค่ะ
อย่างถึงแม้ว่าองค์กรมันเป็นการตั้งศาลพิเศษซึ่งรัฐธรรมนูญหรือหลักกฎหมายใดไม่อนุญาตให้ทำได้แต่เมื่อจำเป็นต้องมีแล้วเนี่ยมันดีกว่าไปยึดทรัพย์เขาดื้อๆจะเป็นทรราชไปเลย ก็ตั้งคณะกรรมการนี้ก็สังคมก็ยอมรับ ต่อมาก็มีคำสั่งว่าไม่เอาไอ้ชุดนี้ใช้ไม่ได้ต้องเอาคนที่ฆ่าทักษิณได้มาเป็น
อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการชุดนี้ก็ตั้งคณะกรรมการคตสขึ้นมาซึ่งองค์ประกอบเนี่ยคือคนที่ต้องมาล้างบางชินวัตรเพราะเอาคนที่จะฆ่าทักษิณนั้นมาเป็น ไปดูดิครับบางคนถึงวันนี้ยังมายังมาซัดทักษิณไม่เลิกอยู่เลยตัวเองทำหน้าที่เป็นศาลแทนที่จะประสาทความยุติธรรมนะทำตัวเป็น
อืมอืม
คนเป็นมือเพชฌฆาต แม้คณะกรรมการชุดนี้มันยุบไปตั้งนานเนกาเลแล้วยังมายังบ้าไม่เลิกยังมา
อืม อืมอืม
ยังมา เล่นงานอยู่ทุกวันนี้นะครับถึงเป็นผู้ร้องเองด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันนี่คือกระบวนการ ของการเริ่มต้นล้างบางตระกูลชินวัตร มันมีใครก็ไม่รู้สั่งการมาที่ เลขาธิการคมช.ให้ล้างบางตระกูลชินวัตรทั้งทรัพย์สินและการเมือง ให้ยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมด ถ้ายึดทรัพย์กันแบบนี้นะรัฐบาลนี้จะถูกหาว่าเป็นทรราชดีไม่ดีเจ๊งหมด เมื่อยึดทรัพย์โดยคำสั่งอำนาจปฏิวัติไม่ได้เนี่ยก็เลยตกลงกันว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง อย่างน้อยเมื่อจะตั้งศาลพิเศษทั้งทีเนี่ยก็อย่าให้ใครเขาด่าว่าได้ว่าไอ้พวกจันไรเนี่ยมันตั้งคนที่จะมาล้างบางเขาหาความยุติธรรมไม่ได้
สิ่งที่อาจารย์ไพศาลพูดนะครับก็เหมือนภาคปฏิบัติการนะบอกว่าได้รับคำสั่งมามีคำสั่งมามาถึง พลเอกสนธิ นะครับว่าจะต้องยึดทรัพย์สินของทักษิณทั้งหมดนะสุดท้ายก็ให้ตั้งคณะกรรมการตั้งกรรมการเสร็จยกเลิกยกเลิกให้ตั้งกรรมการใหม่ นะครับและสุดท้ายมุ่งหน้าในการยึดทรัพย์สินจึงเป็นที่มาของการฟ้องร้องเป็นที่มาของการตั้งองค์กรที่เรียกว่าคตส.ขึ้นมาโดยมีแก้วสรร อดิโพธิเป็นประธานเป็นทีมในการสอบสวนเรื่องนี้สุดท้ายก็สู่การฟ้องร้องของศาลเป็นที่มาของการอายัดทรัพย์แล้วก็ยึดทรัพย์ ศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเข้าสู่ศาลฎีกานะครับทักษิณก็เสียเงินเสียทองไปเป็นที่เรียบร้อย เรื่องของเงินนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะครับของทักษิณ นะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับลูกเนี่ยนะครับก็อยู่ในกระบวนการที่กระทรวงการคลัง จะต้องดำเนินการนะโดยสรรพากรเนี่ยจะต้องดำเนินการทำการ เรียกเก็บถ้าไม่ได้ก็ต้องมีการดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับลูกนะที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสองคนนะภรรยาด้วยอยู่ที่ กระทรวงการคลังจะเป็นผู้รับผิดชอบก่อนหน้านั้น ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะก็โดนคำสั่งศาลปกครองนะครับยืนยันว่าให้ยึดทรัพย์จำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ชดเชยค่าเสียหายนะครับ จากกรณีจำนำข้าวหลังจากที่กระทรวงการคลังนะครับจะยึดจำนวน สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อมาก็ศาลพิจารณาให้ลดเหลือ สามหมื่น กับแปดสิบ ล้าน หนึ่งหมื่น กับแปดสิบ ล้านบาท นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ เรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับหลังจากยึดอำนาจวันที่สิบเก้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเรียบร้อยเนี่ย นะครับมีคำสั่งแบบนั้นมาจริงหรือไม่ ผมเรียนว่ามีคำสั่งอย่างนั้นมาจริง นะครับเกิดจากอะไรเกิดจากก่อนการยึดอำนาจ มีการไปซื้อองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะ จนเป็นที่มาของ อ่าการโกงโดยสุจริตอ่ะ เรื่องของหุ้นเนี่ยนะ พอคำพิพากษานี้ออกมาปุ๊บ นะ เรื่องที่หนึ่ง สองเรื่องของยุบพรรคไทยรักไทยนะตอนแรกก็ไม่ยอมยุบไม่ยอมส่งฟ้อง เป็นที่มาของวาสนาเพิ่มลาภติดคุก นะครับแล้วก็ทีมของเขาติดคุกทั้งหมด สามสี่ คนเนี่ยแล้วไปตายในคุกกันหนึ่งคน นะนั่นคือก่อนที่จะมีการยึดอำนาจต่อมามีการยึดอำนาจจึงเร่งให้มีการดำเนินการ นะเอาผิดในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็มีการปลดคณะกรรมการการเลือกตั้งปลดศาล ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ลักษณะเดียวกัน นะก่อนยึดอำนาจปี ห้าเจ็ด ก็จะให้องค์กรอิสระชุมนุมประท้วงไปสิบล้านองค์กรอิสระก็เฉยนิ่งเฉยเพราะมีเรื่องของถุงขนม จนเป็นที่มาของคดีถุงขนมนะเรื่องของพิชิตชื่นบานนะที่เกี่ยวข้องกับทักษิณเนี่ย ก็มีประมาณนี้ นะในสิ่งที่เกิดขึ้นก็ศาลก็สั่งจำคุกไป ถามว่าจริงๆทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อาจารย์ไพศาลอาจจะต่อจิ๊กซอว์ไม่ครบ นะ ตอนนี้อาจารย์ไพศาลเข้าไปทำคดีเรื่องของ เอส ซี เอส เอส โดนร้อง นะครับ พอมีคำพิพากษาศาลฎีกามาฟ้องจะต้องคืน ตกไปเป็นเป็นที่ดินของธรณีสงฆ์อาจารย์ไพศาลแกไปทำคดีนะฮะแล้วก็แกอาจจะเล่าเรื่องนี้ไม่หมดนะไปทำคดีให้กับทางฝั่งชินวัตร แล้วก็เล่าเรื่องนี้ไม่หมดผมก็เลยมาเล่าต่อให้ฟังแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นก่อนรัฐประหารเนี่ยเริ่มต้นจากองค์กรอิสระนะมีเรื่องของขนม นะครับและต่อมาจึงให้มีการดำเนินการถามว่าเกี่ยวข้องกับมือที่มองไม่เห็นเกี่ยวข้องกับใครหรือเปล่ามีคำสั่งนะเป็นคำสั่งของประชาชน นะครับที่เรียกร้องในตอนนั้นเลย บอกว่าจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายจึงเป็นที่มาของการตั้งองค์กรขึ้นมานะตอนแรกตั้งขึ้นมาเสร็จ องค์กรนั้น คณะกรรมการนั้นไม่กล้าที่จะดำเนินการสอบสวน หลังจากที่พลเอกสนธิ ตั้งขึ้นมาต่อมาพลเอกสนธิก็เปลี่ยนคนเพราะ แก้วสรรเขากล้าก็เลยเป็นที่มาของการสอบสวนก็มีแค่นี้ นะไม่มีอะไรมากไม่เป็นเรื่องลึกลับลับซ้อนอะไรทั้งนั้นเลยนะบอกรู้ได้ไงบังเอิญในช่วงเวลานั้นผมอยู่เหตุการณ์พอดิบพอดีเลยนะพอทราบเรื่องนะแต่อาจารย์ไพศาลเนี่ยไปอยู่ในทีมของภาคปฏิบัติการไอ้ผมมาอยู่ในอีกอย่างหนึ่งในอีกทางหนึ่งก็เลยพอทราบเรื่องบ้าง นะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอ่ะนะฮะซึ่งก็เป็นวิธีการมองบางทีบางคนบอกว่าเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนไม่ลึกลับซับซ้อนอ่ะความจริงอยู่แค่เนี้ยนะไปดูประวัติย้อนหลังได้เลยก่อนปีสี่เก้าปีห้าเจ็ดก็ลักษณะเดียวกันยึดอำนาจก็แบบเนี้ยเป็นสูตรเดียวกันทฤษฎีเดียวกันว่าเมื่อองค์กรอิสระ ทุจริตคอร์รัปชัน นะครับในยุคนี้เหมือนกันถ้ามีลักษณะดังกล่าวโอกาสก็เกิดขึ้นได้ นะครับสังเกตไหมฮะพอองค์กรอิสระไม่ทำอะไรที่ถูกต้องเนี่ยเริ่มมีกระแสข่าวว่าจะมีการรัฐประหารละ สี่เก้ากับเนี้ยห้าเจ็ดกับเนี้ยอันเนี้ย นะฮะปีห้าแปด กับประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนกันในยุคเศรษฐายุคอุ๊งอิ๊งก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ โดนปลดเมื่อไหร่นะครับที่ผ่านมาองค์กรอิสระกกตติดคุกผมเรียนย้ำหลายครั้งปีห้าแปด ห้าเก้าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันยึดอำนาจเมื่อไหร่ฟันธงก็เลย นะมีองค์กรอิสระติดคุกแน่นอนคราวที่แล้วติดคุกกันไปชุดหนึ่งแล้วฮะมาดูรอบนี้จะเป็นยังไงแต่เรื่องของการยึดทรัพย์ทักษิณเป็นไปตามกฎหมายนะครับตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมนะครับซึ่งมีการวิ่งเต้นไหมก็ดูเรื่องถุงขนมแล้วกันมีทนายความติดคุกไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งคน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ